สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังฝรั่งมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า จูดาส and the Black Messiah เป็นหนังในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ เดเนียล คาลูยา รับบท เฟร็ด แฮมตัน ลาคีธ สแตนฟิลด์ รับบท บิล โอนิล และเจส เพอร์มอน รับบท รอย มิเชล สำหรับในเรื่องนะครับ บิล ชายผิวสีเข้าไปในบาร์แห่งหนึ่ง เขาแสดงตัวว่าเป็น เอฟ บี ไอ แล้วแจ้งข้อหากับคนในร้านว่า รถที่จอดหน้าร้านนั้น เป็นรถที่ถูกขโมยมา ให้ส่งกุญแจรถมา เจ้าของรถรีบโต้แย้งว่า เขาไม่ได้ขโมยรถใครมา แต่ก็จำใจส่งกุญแจรถให้ ขณะที่บิลจะออกจากร้านนั้น คนในร้านจึงบอกว่า คนนี้ เอฟ บี ไอ ตัวปลอมนี่นา เมื่อบิลเห็นดังนั้น เขาจึงรีบวิ่งขึ้นรถ และขับรถหนีไป ทันใดนั้น ตำรวจขับรถไล่ตาม จนบิลถูกจับตัวไป บิลถูกจับตัวไปเจอกับรอย ซึ่งรอยเป็น เอฟ บี ไอ เขาถามบิลว่า ทำไมใช้ตราตำรวจ ไม่ใช้ปืนเหมือนพวกปล้นรถธรรมดา บิลตอบว่า เพราะถ้าโชว์ตราตำรวจ แล้วจะเหมือนมีกองทัพหนุนหลังอยู่ รอยจึงบอกว่า เขามีงานให้ทำ ทางด้านเฟร็ด เฟร็ดทำงานเป็นรองประธานจากพรรคเสือดำ สาขาอิลลินอยส์ ซึ่งวันนี้เขาได้กล่าวปราศรัยกับนักศึกษาในมหาวิทยาลัย ซึ่งการกล่าวปราศรัยของเขาคือการตำหนิผู้คน ทำให้หลายคนลุกออกจากห้องไป หลังจบการปราศรัย เดโบรา นักศึกษาหญิงที่นั่งฟังปราศรัย เดินมาคุยกับเฟร็ด เธอแนะนำให้เฟร็ดเตรียมตัวมาก่อนกล่าวปราศรัย และอย่าโจมตีผู้อื่น เฟร็ดจึงตอบไปว่า เขาพูดแต่ความจริง ไม่ต้องเตรียมตัวหรอก หลังจากนั้น เฟร็ดกลับมายังที่ทำการพรรค เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของพรรคให้กับทางสมาชิกพรรค ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ บิล บิลทำหน้าที่เป็นสายตำรวจให้กับรอย เมื่อเวลาผ่านไปสักระยะ บิลขอให้รอยเอารถมาให้เขาใช้ เพราะเขาจะได้เป็นคนขับรถให้เฟร็ด จะได้รู้ความลับมากขึ้น และอีกเหตุผลคือ เฟร็ดจะไม่ขับรถด้วยตนเอง เพราะเขามักจะถูกตำรวจคอยกลั่นแกล้งตลอดเวลา จากการที่เขาไปรณรงค์หาเสียงตามที่ต่างๆ รอยจึงให้รถไป หลังจากได้รถแล้ว บิลจึงขับรถนำเฟร็ดไปยังที่ต่างๆ ซึ่งระยะนี้ เฟร็ดไปยังแก๊งต่างๆเพื่อสานสัมพันธ์ และวางแผนทำการบางอย่าง ซึ่งแก๊งเดอะคราว คือแก๊งใหญ่ของเมือง เฟร็ดก็ได้แก๊งนี้เป็นพรรคพวกด้วยเช่นกัน การดำเนินการต่างๆของเฟร็ด บิลคอยรายงานให้กับทางรอยรู้ตลอด จนมีวันหนึ่ง หลังจากพบกับแก๊งเดอะคราว มีหนึ่งในสมาชิกของเดอะคราว จำได้ว่าบิลเคยขโมยรถ ทำให้คืนนั้น บอดี้การ์ดของเฟร็ด นำปืนมาจ่อที่หัวของบิล และบอกให้เล่าเรื่องที่ขโมยรถมาทั้งหมด บิลจึงบอกว่าเขาเคยปลอมตัวเป็น เอฟ บี ไอ และขโมยรถคนอื่น โดยรถที่ขโมยมาได้นั้น เขาจะจ้ำสายไฟเพื่อสตาร์ทรถ เธอจึงขอให้บิลจ้ำสายไฟให้ดู เพื่อให้แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริง บิลจึงจ้ำสายไฟให้ดู ปรากฏว่ารถติด เธอจึงไม่สงสัยในตัวบิล หลังจากนั้นเฟร็ดและเดโบราเป็นแฟนกันด้วยความใกล้ชิด เฟร็ดได้เดินทางพบกลุ่มต่างๆเพื่อสานสัมพันธ์โดยไม่จำกัดแค่กลุ่มคนผิวสีเท่านั้นทำให้ตอนนี้เขามีพรรคพวกอยู่ทั่วเมือง ทาง เอฟ บี ไอ เห็นท่าไม่ดีจึงยัดข้อหาให้กับเฟร็ด เฟร็ดจึงต้องติดอยู่ในคุกไปราวห้าปีด้วยกัน ซึ่งระหว่างที่เฟร็ดอยู่ในคุกนั้นพรรคเสือดำเริ่มตกต่ำลง สมาชิกเริ่มลาออก เงินบริจาคได้น้อยลงเช่นกัน แต่บิลก็ยังทำงานอยู่ในพรรค จนมีวันหนึ่ง หัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยจากอีกเมือง มาหลบที่สาขาอิลลินอยส์ บิลเลยถามว่าทำไมมาอยู่ที่นี่ เขาจึงตอบว่าเขาจับสายตำรวจได้ ตอนนี้ฆ่าสายตำรวจคนนั้นไปแล้ว เขาเลยมาหลบอยู่ที่สาขานี้ เพื่อหนีไปยังเมืองอื่น เมื่อบิลรู้เรื่องนี้ เขาจึงรีบไปพบกับลอย เพื่อถามว่ามีใครรู้เรื่องที่เขาเป็นสายตำรวจอีกไหม ลอยจึงตอบว่ามีแค่หัวหน้าเขาและเขาเท่านั้นที่รู้ บิลจึงเล่าเรื่องสายตำรวจที่ถูกฆ่า ลอยจึงถามข้อมูลของคนที่ฆ่าสายตำรวจเพื่อจับกุม ลอยกลับมายังสำนักงานและไปถามเรื่องนี้กับเพื่อนร่วมงาน แต่เขากลับพบว่าหัวหน้าหน่วยรักษาความปลอดภัยคือสายตำรวจ ส่วนคนที่ถูกฆ่านั้นโดนปรักปรำเพื่อให้สายตำรวจทำงานได้อย่างปลอดภัย ลอยจึงตะลึงกับเรื่องที่ได้ยินมา การปราบปรามของตำรวจต่อพรรคเสือดำเป็นไปอย่างดุเดือด จนมีวันหนึ่ง ตำรวจบุกมาจับกุมคนในสำนักงานใหญ่ บิลจึงรีบหนีออกมา แต่มีหลายคนถูกฆ่าและถูกจับกุมไป ส่วนเดโบรา เธอได้ตั้งครรภ์กับเฟร็ดก็หนีออกมาได้เช่นกัน หลังจากจับคนไปทั้งหมด ตำรวจจึงเผาสำนักงานใหญ่ ข่าวการเผาสำนักงานใหญ่นี้รู้ไปถึงเฟร็ด แต่เฟร็ดที่อยู่ในคุกก็ทำอะไรไม่ได้ ทางด้านบิลกลับมายังสำนักงานใหญ่ เขาได้ร่วมมือกับสมาชิกพรรคคนอื่นในการบูรณะทำให้สำนักงานกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง เมื่อถึงกำหนดวันปล่อยตัวเฟร็ด บิลจึงไปรับเฟร็ดที่เรือนจำ เฟร็ดจึงรีบตรงมายังสำนักงานใหญ่เพื่อมาดูความเสียหาย แต่เขากลับพบพวกพ้องและสำนักงานใหญ่กลับมาทำการได้อีกครั้ง ทำให้เขาดีใจอย่างมาก ในวันนั้นเองมีการฉลองในการกลับมาของเฟร็ด แต่มีข่าวร้ายคือ จิมมี่ หนึ่งในสมาชิกคนสำคัญเสียชีวิต จากการถูกตำรวจฆ่า ทำให้พวกเฟร็ดโมโหอย่างมาก วันต่อมา เฟร็ดจึงขึ้นพูดปราศัยถึงการปฏิวัติ ผู้คนจำนวนมากให้ความสนใจ ตำรวจจึงเพ่งเล็งเฟร็ดมากขึ้น จากการที่เขาออกมารณรงค์การเมืองแบบนี้ ลอยจึงเรียกตัวบิลไปพบ และเขาขอให้บิลเขียนแผนผังบ้านพักของเฟร็ด เพราะเขาจะนำกำลังตำรวจจับกุม ซึ่งบิลก็เขียนให้แต่โดยดี เพราะเขาถูกลอยขู่ว่า ถ้าไม่ยอมบอก เขาจะบอกว่าบิลเป็นสายตำรวจ ในคืนวันต่อมา บิลไปพบเฟร็ดที่บ้านพัก พร้อมด้วยสมาชิกอีกหลายคน สมาชิกหลายคนเกลี้ยกล่อมให้เฟร็ดย้ายไปต่างประเทศ เพราะที่นี่เขาอาจถูกฆ่าได้ทุกเมื่อ แต่เฟร็ดไม่ยอมไป เขาจะปักหลักอยู่ที่นี่ บิลที่รู้ชะตากรรมของเฟร็ดในคืนนี้ เขาจึงขอตัวกลับบ้าน กลางดึกคืนนั้นเอง ตำรวจบุกเข้ามาในบ้านเฟร็ดและได้ทำการกราดยิงทุกคน สุดท้ายเฟร็ดเสียชีวิต ส่วนเดโบราห์รอดตาย หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้น บิลได้เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน จากการที่ช่วยเหลือ เอฟ บี ไอ และเมื่อเวลาผ่านไป ลูกชายของเฟร็ดที่เติบโตมา ได้ทำหน้าที่เป็นประธานพรรคเสือดำ จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องสนุกได้พลังมากๆครับ และนักแสดงนำแสดงได้สมบทบาทมากๆครับ เหมือนเป็นเฟร็ดตัวจริงมากครับ ใครชอบหนังดราม่าการเมือง แนะนำครับ เป็นหนังที่ดีมากอีกเรื่องหนึ่ง และหนังยังได้รางวัลออสการ์อีกด้วย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ